Help me with Triage by Triage Studio หลักโภชนาการสำคัญที่ชาวออฟฟิศยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพควรรู้ สวัสดีค่ะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ที่หลาย ๆ คนยังต้อง work from home กันอยู่ การนั่งทำงานในหน้าจอคอมพิวเตอร์นาน ๆ แล้วก็ไม่ได้ขยับร่างกายไปไหนอาจทำให้เกิดภาวะตึงเครียดได้นะคะ วันนี้ค่ะเรามีหลักโภชนาการสำคัญที่ชาวออฟฟิศยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพควรรู้มาฝากกันค่ะ การเสริมสร้างสุขภาพของวัยทำงานนะคะ นอกจากการปรับกิจวัตรประจำวัน การปรับเปลี่ยนรูปแบบการออกกำลังกายแล้วนะคะ ปัจจุบันค่ะองค์กรหรือว่าหน่วยงานเนี่ยก็ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพของพนักงานด้วยนะคะ อย่างเช่นการตรวจสุขภาพประจำปี การจัดการฝึกอบรมด้านความปลอดภัย หรือว่าด้านสุขภาพ รวมไปถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับหลักโภชนาการของพนักงานนั่นเองค่ะ หากกล่าวถึงคนทำงานนะคะ หรือว่ากลุ่มพนักงานชาวออฟฟิศ การนั่งทำงานในหน้าจอคอมนานๆนะคะ ก็อาจจะเกิดภาวะความเครียดได้ รวมไปถึงงานก็ยุ่งอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ขยับร่างกายไปไหนเลย ส่งผลเสียต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่ทุกคนจะหันมาดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจเรื่องของหลักโภชนาการทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลักโภชนาการสำคัญที่ชาวออฟฟิศยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพควรรู้ 1. วางแผนกระจายพลังงานทั้งวัน ทานอาหารให้เท่ากันทุกมื้อ 2. กำหนดจำนวนมื้อให้ชัดเจนและไม่ควรกินจุกจิก 3. บริโภคคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวซ้อมมือ ถั่ว ธัญพืช โฮลวีต และผักใบเขียว ในมื้อเช้าและมื้อกลางวัน เป็นมื้อที่ต้องการพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต แต่ก็ควรเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ซึ่งจะใช้เวลาย่อยนานกว่า และค่อยๆ เปลี่ยนเป็นพลังงานให้ร่างกาย เหมาะกับผู้ที่มีกิจกรรมทางกายน้อยอย่างชาวออฟฟิศ 4. ควรบริโภคโปรตีนให้ได้ 1/3 ถึง 1/4 ของทุกมื้อ เช่น เนื้อปลา เนื้อไก่ ถั่วเปลือกแข็ง การบริโภคโปรตีนอย่างเพียงพอจะช่วยเพิ่มพลังงานในการย่อย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ และทำให้การเผาผลาญของร่างกายสูงขึ้น 5. ทุกมื้อต้องบริโภคผัก 6. หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูป การรับประทานอาหารแปรรูปทำให้ได้รับโซเดียมและไขมันที่เกินความจำเป็น ยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องนั่งทำงานนานๆ เคลื่อนไหวน้อย ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือด 7. งดเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูง เช่นน้ำอัดลม น้ำหวาน รวมถึงควรหลีกเลี่ยงน้ำผลไม้ เลือกทานผลไม้สด และเครื่องดื่มที่ควรบริโภคคือน้ำเปล่า ชาและกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล 8. บริโภคอาหารตามใจอยากได้ 10% ต่อสัปดาห์ เช่น ถ้าเราบริโภคอาหาร 3 มื้อต่อวัน 7 วัน เท่ากับ 21 มื้อ ฉะนั้นแล้ว 10% ก็เท่ากับ 2.1 นั่นหมายถึงเราสามารถบริโภคอาหารตามใจอยากเพื่อลดความเครียดได้ 2 มื้อต่อสัปดาห์ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลโภชนาการที่เรานำมาฝากกัน ถ้าเราทุกคนสามารถปฏิบัติตามได้นะคะ รับรองเลยค่ะว่าสุขภาพทุกคนจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก Oshi Magazine ค่ะ สามารถไปดาวน์โหลด Oshi Magazine ได้นะคะที่ www.tot.or.th ค่ะ และหวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะ จะมีประโยชน์ต่อทุกคนยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ทีมงานทีออสตูดิโอขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ